กราบสวีดัสสวัสดีคนดูที่เข้ามาดูทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Birdie Crush นะครับ และคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่มีสาระนะครับ <laughs> มีสาระจริงๆนะ เนื่องจากคลิปที่ผ่านมาหรือว่าคลิปเมื่อวานนะครับ ผมได้มีการอธิบายเกี่ยวกับการอัปเดตกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะครับ เป็นกิจกรรมที่เราสามารถ craft อุปกรณ์ระดับตำนานที่เราเลือกเซตได้ว่าเราอยากได้เซตอะไรนะครับถ้าไม่เห็นภาพเข้าตรงนี้นะ ตรงห้องวิจัยเวทนะครับ ก็คือของพวกนี้นะ นี่เป็นกิจกรรมที่เราสามารถ craft เซตที่เราต้องการได้ไม่ว่าจะเซตมังกรเซตอินทรีหรือว่าเซตอะไรก็เลือกได้หมดครับ ใช้วัตถุดิบเยอะมาก และที่สำคัญครับใช้หินรูนตั้ง 5,000 ชิ้นนะครับ เยอะมากเลยนะ ส่งผลให้ผมมาทำคลิปนี้นะครับ โดยคลิปนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าเราสามารถหาหินรูนได้จากที่ไหนบ้าง สามารถซื้อได้ไหม หรือว่าถ้าเราอยากได้ฟรีมันจะมีให้หรือเปล่านะครับ คลิปนี้มีบอกนะครับเป็นคลิปที่มีสาระมากๆเลยนะ ก็สำหรับใครที่รู้แล้วก็ดูคลิปนี้ไว้เป็นความสนุกก็แล้วกันเนาะแต่สำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่ยังไม่รู้เราไปลุยพร้อมๆกันเลยนะครับ มาที่ที่แรกนะครับที่เราสามารถหาหินรูนได้ครับ นั่นก็คือการลงแรงนะ ลงแรงได้ยังไงใช่ไหมไม่ใช่ว่าการลงแรงแล้วเราจะได้หินรูนทุกครั้งนะครับ ไม่ใช่นะ การได้หินรูนจากการลงแรงก็คือการเปิดกล่องนั่นเอง กล่องตรงนี้นะครับนี่เป็นกล่องแมชนะ ซึ่งกล่องแมทเนี่ยสามารถหาหินรูนได้เปิดแล้วได้หินรูนแน่นอนครับ แต่มันจะสุ่มนะ เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันว่ามันสุ่มยังไง การที่เราจะได้กล่องนี้มาเราต้องเล่นให้ได้ทั้งหมด 100 ดาวครับ เห็นไหมของผมมีตอนนี้ 110 ดาวทับ 100 ดาวนะครับ ก็คือเราต้องเล่นให้ได้ 100 ดาวนะครับ ซึ่งการลงแรง1ครั้งอ่ะสูงสุดดาวที่เราจะได้รับก็คือ 35 ดาวครับ แต่มันไม่แน่นอนครับ บางครั้งผมก็ได้แค่ 12 ดาวบ้าง 15 ดาวบ้างมันแล้วแต่เนาะโดยจำกัดอยู่ที่ 100 ดาวต่อ 1 ครั้งนะครับ ถ้าเราได้ครบ 100 ดาวแล้วอ่ะ มันจะมีการ cooldown นะครับ ซึ่งการ cooldown ที่จะได้ 100 ดาวอีกรอบหนึ่งก็คือ 10 ชั่วโมงนะครับ สรุปแล้วนะครับ ภายใน 1 วัน เราจะเปิดกล่องตรงเนี้ยกล่องแมทตรงเนี้ยได้ทั้งหมด 2 กล่องนะครับ ภายใน 1 วันนะ และกล่องแมทอ่ะสามารถอัปเกรดได้นะครับ อัปเกรดให้ไปถึงขั้นสุดยอดได้ทั้งหมด 2 ขั้นนะครับ นี่นะ ผมจะอัปเกรดให้ดูนะครับ ผมจะอัปเกรดเป็นใบใหญ่นะ ในการอัปเกรดอ่ะจะใช้กุญแจนะครับ ขั้นใบใหญ่จะใช้ 5 อันนะครับ ตัวนี้อัปเกรดไปแล้ว และขั้นสุดหรูอะครับ จะใช้ทั้งหมด 10 กุญแจนะครับ แต่กุญแจผมไม่พอนะ ผมไปเปิดหมดแล้วอ่ะ กุญแจก็สามารถซื้อได้นะ แต่ต้องรอมันอัปเดตนะครับ ข้อดีของกล่องที่แบบอัปเกรดแล้วนะครับ ดูตรงนี้นะ นี่ก็คือถ้าเราไม่ได้อัปเกรดนะครับ เราจะได้หินรูนตั้งแต่ 10 ชิ้นจนถึง 200 ชิ้นครับ นี่น้อยมากนะ แล้วก็ถ้าเราอัปเกรดแบบเหมือนผมอ่ะเป็นใบใหญ่อ่ะจะได้ทั้งหมด 20 ชิ้นถึง 400 ชิ้นนะครับ มันจะ random หรือว่ามันจะสุ่มเอาเนาะว่า แต่ละครั้งเราจะได้กี่ชิ้นนะ แล้วก็กล่องพัฒนาสุดหรูหรือกล่องที่อัปเกรดให้มันสุดแล้วอ่ะจะอยู่ที่ 30 ชิ้นจนถึง 600 ชิ้นนะครับ บอกไว้เลยว่าผมเคยได้ 600 ชิ้นมาแล้วนะ ภายในครั้งเดียวนะครับ 600 ชิ้นนะ คือดวงดีมากๆเลย แต่ไม่ได้เก็บรูปไว้นะ เสียดายมากๆเลยแต่ผมจะเปิดให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเป็นกล่องพัฒนาใบใหญ่นะ ก็อยู่ที่ 20 จนถึง 200 ชิ้นนะครับ ไปดูกันว่าผมจะได้หินรูนกี่ชิ้นเนาะ นี่มีโอกาสได้ไม้ตำนานด้วยนะ เห็นไหมครับ ผมได้หินรูนมาทั้งหมด 100 ชิ้นนะครับ แบบไม่แย่เกินไปไม่ดีเกินไปอ่ะ มันก็โอเคอยู่แล้วได้ 100 ชิ้นนะครับ แต่สำหรับคนที่ดวงดีก็จะได้ประมาณ 400 ชิ้นเลยนะ 400 ชิ้นต่อ 1 กล่องก็โอเคนะครับ ถ้าวันหนึ่งเราได้ 2 กล่องก็ 800 ชิ้นแล้วไงต่อวันน่ะ เจ๋งปะผมว่าโคตรเจ๋งเลยนะ การลงแรงตรงเนี้ยแล้วได้หินรูนมาครับ ก็จบไปแล้วกับที่แรกนะครับ ที่ต่อไปนะครับ เราสามารถหาหินรูนได้จาก การลงลีกเดี่ยวครับ ลีกเดี่ยวนะ ตรงนี้เลย ซึ่งการลงลีกเดี่ยวเราจะได้หินรูนมาน้อยมากครับ และมันจะสุ่ม drop ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเล่นทุกด่านหรือว่าเล่นทุกครั้งจะได้หินรูนทุกครั้งนะครับ ไม่ใช่นะ มันจะได้บางครั้งมันจะสุ่มเอานะครับ มันจะ drop น้อยมากเลย ผมได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 15-16 ชิ้นแค่นั้นเองครับ การ drop ครั้งหนึ่งนะ ผมคิดว่า มันน้อยไปหน่อยเนาะ การที่แบบ drop มาให้แค่เนี้ย ถ้าแบบสักประมาณ 50-60 เนี้ยมันยังโอเคกว่าใช่ไหมทุกคนว่าไหม อันนี้มันทั้งสุ่มแล้วก็สุ่มการ drop ด้วยว่าจะได้กี่ชิ้นอย่างเงี้ย คือมันน้อยมากนะ การลงลีกเนี่ย แต่ก็โอเคครับ มันยังถือว่าหาหินรูนได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปนะครับ ก็คือที่ที่ 3 นะ เราสามารถใช้เพชรซื้อได้นะครับ ตอนนี้มันมีกิจกรรมอยู่นะ ตรงนี้เลยครับ กิจกรรมใช้ 100 เพชรในการซื้อหินรูน 500 ชิ้นนะครับ นี่ก็เหลืออีกประมาณ 6-7 วัน ถ้าใครที่เข้ามาแล้วแล้วยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็มาซื้อหินรูนตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งผมซื้อไปแล้วแหละ มันเลยไม่มีไง และที่สุดท้ายที่ผมจะมาบอกนะครับ ว่าเราสามารถหาหินรูนได้นั่นก็คือการเล่นโหมดกิจกรรมนะครับ การเล่นโหมดกิจกรรมมันไม่ได้ drop ในการเล่นโหมดกิจกรรมหรือว่าการผ่านภารกิจนะครับ มันไม่ได้ drop ในนี้นะ แต่เราสามารถเอาของที่เราได้อะเช่น เราสามารถเอากลีบดอกไม้อะมาแลกหินรูนได้นะครับผมจะเข้าให้ดูนะ นี่ หินรูน 200 ชิ้นต่อ กีบดอกไม้ 30 อันนะครับ ก็คือมันจำกัดต่อสัปดาห์นะสัปดาห์หนึ่งซื้อได้แค่ 3 รอบนะครับก็รวมทั้งหมดแล้ว 600 ชิ้นต่อสัปดาห์นะครับเราสามารถแลกหินรูนได้ 600 ชิ้นต่อสัปดาห์นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะ600 ชิ้นต่อสัปดาห์ ผมก็แลกไปแล้วแหละผมจะแบบดองไว้เยอะๆเผื่อทันสามารถคราฟอุปกรณ์ที่เลือกได้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับถ้ามันทันผมก็จะคราฟให้ทุกคนดูนะครับแต่ตอนนี้กำลังสะสมอยู่นะรวบรวมอยู่นะ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับกับการมาบอกว่าเราสามารถหาหินรูนได้จากที่ไหนบ้างเท่าที่ผมรู้ก็มีอยู่4ที่ตรงนี้นะครับก็ถ้าใครที่รู้มากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะแบบอธิบายให้กับคนที่ไม่รู้ฟังเนาะแบบมาบอกผมด้วยผมก็ไม่ได้รู้มากนะผมก็รู้แค่4ที่ตรงนี้เองเนาะก็มาอธิบายให้ทุกคนดู